Hello สวัสดี อยู่ผม DJFahRenheit และนี่คือรายการ SecondzCastGaming อื้อหือโอ้ ภาพก็ไม่ค่อยจะเหมือนเดิมเท่าไหร่นะ <laughs> ฮัลโหลสวัสดี ผม DJFahRenheit นี่คือรายการ SecondzCastGaming ครับอยู่กับเกมเดิมนะครับ Minecraft นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นเก่านะฮะ แล้วก็ mod ภาพสวยก็ไม่ได้ลงนะ เพราะว่ามันขี้เกียจลงครับ อ่า สังเกตว่า เอ้ย พี่ไปเริ่มต้นมามันมีแต่นากาประตูนรกโง่ๆวะ เออ แล้วก็มีแบบดาบหินใกล้พัง มีบ้านเล็กๆ จิ๋วๆนะฮะ มีหลอดไฟตรงกลางอันนึงนะฮะ มีถ่านอยู่ในเตานะครับ อ่า เราพกไปด้วยดีกว่าเนาะ อ่า ซึ่งที่มาเล่น ไอเนี่ย เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ เนี่ยครับ ก็คือบางคนอาจจะเห็นผมลงในเพจแล้ว เออ แบบ New Series ซีรีส์เลยวะ ผมไม่มีปีกด้วย โอ้โห โคตรเท่ ก็คงเป็นแบบ นะฮะ เป็นแบบสวรรค์นะครับ น่าเรียกว่าสวรรค์นะฮะ ก็คือเป็น mod Aether นะฮะ ซึ่งตรงข้ามกับ Nether นะ Nether คือนรกนะครับ ไอประตูเนี่ย เออ ซึ่งการจะไปในสวรรค์ได้เนี่ยนะครับ เรียกว่าสวรรค์นะ ก็คือ เราต้องมีที่ขุดเพชรก่อนนะครับ ที่ขุดเพชรปุ๊บ ขุด obsidian ปั๊บ จุดไฟปุ๊บ ไปปั๊บ แล้วก็ขุดเอา glowstone มานะฮะ จะมี glowstone มาให้นะครับ แบบไออยู่พวกอยู่ว่าแบบตามเพดานของมัน Nether ฮะ อ่า ดังนั้นเราก็ทำเป็นประตูนะครับ ลักษณะการสร้างประตูเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ฟ้าบ แล้วก็ใช้น้ำเท อ๋อ น้ำไม่มีแป๊บหนึ่ง น้ำ น้ำ ฟับ พอใช้น้ำเทเสร็จเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะประตูแบบนี้นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นฟ้าๆ ซึ่งแบบโอ้โห เหมือนอยู่ฮะ โอ้ย ไม่ไหว ไม่รอช้าไปแล้วครับ เข้าแล้ว ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากนะฮะ ซึ่งของที่เราติดตัวไปเนี่ยก็ มีอยู่พอตัวบ้างนะครับ ก็อาจจะไม่ลงมาอีกแล้วก็ได้นะอาจจะอยู่ยาวๆเลย ต้นอะไรวะเนี่ย อี อี ได้อะไรมาครับเนี่ย วินเบอรี่นะ กินได้นะครับ อ่า ต้นนี้เป็นต้น ต้นทองนะฮะ ขุดแล้วได้ gold ember นะ ซึ่งต้องใช้ขวาน ขวานสีม่วงขุด ตอนนี้ยังไม่เห็นแร่นะ แต่ออกเดินทางแป๊บ ไอ้ที่เห็นนี่ ไอ้วัวมีปีกนี่ก็คือเด้งๆอยู่นี่ก็ ไม่ใช่มันโดดนะ มันอันนี้เป็นแบบ เหมือน slime block นะ แต่เดี๋ยวเราดูนะ ดูฮะ สาธิตให้ดู อ่า ก็จะเป็นเมฆกระโดดนะครับ jump pad trampoline อะไรอย่างงี้ป่ะ ซึ่งการลงเนี่ยมันก็เจ็บอยู่พอตัวนะ ต้อง เอ้ย เฮ้ย ลง ขอลงหน่อย ขอลงอ่ะ เฮ้ย นี่ไงกูถึงไม่อยากเล่นไง <laughs> โอเคนะฮะเราทั้งที่ดีเนี่ยเราอย่าไปยุ่งกับเมฆพวกนี้นะฮะไอ้เมฆสีเขียวนี่ก็คือแบบ มีแรงผลักนะฮะ ปัง ปังโอ้ยโอ้ยไปไกลนะเราเนี่ย โอเคนะฮะเราจะมาเริ่มชีวิตใหม่กันที่เอเธอร์นะฮะ โอเคนะครับสำหรับสำหรับใครสงสัยนะที่โล่งๆเนี่ย ตกไปเป็นไงครับพี่ตกไปก็ตกโลกนั้นนะฮะตกไปที่เดิมเลยนะครับ โอเคฮะ basic นะฮะเราก็หาของแดกก่อนนะครับ แล้วก็ตัดไม้นะฮะผมลืมขวานมา ไม่เป็นไร เราใช้มือ <laughs> นี่มันต้องคลาสสิก มือต่อยไม้นะครับ ต้นนี้เรียกว่าต้นสกายรูทนะครับเป็นต้นไม้แห่งท้องฟ้านะโอ้โหชื่อแม่งเท่จัดเนาะ โอเคนะครับ ซึ่งไอ้ mod นี้มีความน่าสนใจยังไงก็ บางคนสงสัยเฮ้ยพี่มันก็ ตรงข้ามเหรอโลกปะวะก็ไปเก็บของแล้วก็กลับโลกเดิมมันไม่ใช่ฮะ เออมันจะมีแบบ dungeon ให้ลงเออมี dungeon ด้วยนะเว้ย แล้วก็เก็บของล่าบอสอะไรเงี้ยฮะมันจะมีแบบอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยก็คือแบบโอ้ยเด็ดนะ mod นี้สุดยอด <coughs> ตอนเล่นครั้งแรกนี่ผมเล่นตอนเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม นะแบบเก่ามากนะฮะ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆมาเยอะเลยนะครับผมก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ เมฆสีขาวนี้สามารถยืนได้ฮะแต่มันจะจมลงไปนิดนึง บางคนไม่เคยเล่นมันก็เอ้ยเหี้ยมันจมตกตกไม่ใช่นะฮะ เมฆที่ตกได้ก็คือเมฆสีม่วงนะครับแบบเหยียบแล้วตกไปเลยนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือน่ารู้ๆอยู่นะว่าไอ้เบต้า หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม อ้าว ดาบกู นะฮะมันมันนานมากอันนี้เป็นเป็นรั้วนะครับเป็นลักษณะของต้นไม้นะครับเท่ไปละ อ่าเป็นรั้วนะครับ โคตรเท่ ตอนนี้ที่เดินอยู่ไม่ใช่อะไรนะตอนนี้กำลัง หาทำเลดีๆอยู่นะครับเพราะว่า ผมกะว่าจะไม่กลับไปที่โลกนั้นนะครับผมเตรียมของมาพร้อมจัดนะ ถ้าตายก็คือเราจะจบจบคลิปกันทีนะครับแบบจบซีซั่นไปเลย โอเคนะฮะ อ่านี้เราเจอหินละ อันนี้จะเป็นหินของโลกสวรรค์นะครับโหยมันหินดูแบบแล้วหินมันชื่อเทพนะ Holy Stone โอเคนะฮะหลังจากเราได้หินมาส่วนหนึ่งนะครับเราก็ เดี๋ยวตะกี้ผมเห็นอะไร <laughs> อะไรบินไปวะ เฮ้ยนี่มันอยู่ข้างโอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวใหม่แบบอ้าว เหมือนคุณสมบัติของมันจะทำให้เราลอยได้นะครับตะกี้ได้ลอยไปแป๊บหนึ่ง นะฮะอันนี้เป็นทรายที่อันตรายที่สุดนะครับมัน มันลื่นอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอามาสาธิตให้ดูนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว <laughs> ต้องต้องต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เฮ้ย เนี่ยเห็นนะมันลื่นนะครับ เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่อยากจบคลิป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตกนะฮะ เดี๋ยวปล่อยทรายไว้ก่อน สังเกตว่าทรายในโลกนี้มันจะแบบไม่ตกลงไปข้างล่างนะฮะก็คือ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันมันทรายหรือเปล่าเนี่ยแล้วตัวอะไรมันเอ้าโธ่ ตอนนี้ผมต้องการแบบ หาทำเลดีๆอยู่มากเลยครับไม่งั้นตายแน่นอนอะ แล้วเป็ดปะเนี่ย เป็ดอะเนี่ยนี่เฮ้ย เฮ้ยอ้าว อันนี้เป็นตังค์นะครับมีตังค์ด้วย ตอนนี้ผมว่า ต้องการ ดาบครับดาบ ดาบก่อนเลย นะฮะ เป็นดาบเพชรแล้วกันทำได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เอาไม้มาด้วยโอ้ยจบแล้วนะเอาเพชรมาทำไมไม่ได้เอาไม้มานะตอนนี้ โอ้ไม่เป็นไรนะฮะเราทำดาบดาบหินเลยได้ดาบศักดิ์สิทธิ์นะฮะ แล้วก็ ขวานศักดิ์สิทธิ์ <laughs> นะฮะ Holy Axe โอเคนะครับ เออเดี๋ยวผมว่าผมเอาเพชรมาทำอันนี้ดีกว่าถุงมือมันมีถุงมือฮะนี่ diamond ต่อยแรงขึ้นนะฮะ เปิดเป็น accessory ขึ้นมานะครับใส่เข้าไปเลยโอ้โห เท่จริงๆ อ่าโอเคฮะตอนนี้มันก็ ดึกแล้วนะครับ ถามว่าคนนอนไหมก็ไม่ต้องไม่ต้องสนใจก็ได้ฮะ เฉยๆนะบอกเลย โอ้ ไอตรงนั้นมันเหมือน <laughs> เหมือนมันยิงติดพิษนะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหามุมดีๆก่อน ไอ้ต้นนี้แก้พิษได้ครับเป็น wild apple นะครับ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยจุบหลบหลบหลบโอ้ย ก็คือโอ้ย โห นี่ต้องต้อง move movement ดีๆ เฮ้ยอะไรของมึงวะเฮ้ย เยอะจริงๆ เฮ้ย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  เฮ้ย โอเคนะเราควรสะสมไว้เป็นไว้เยอะนะครับเพราะว่าไว้รักษาพิษได้แบบเราโดนพิษแบบฉุกเฉินนะ ใกล้ตายก็กินเลยนะฮะ โอเคนะครับเอ้ยเอ้ยไม่ไม่กินตั้งแต่นี้ โอเคนะผมว่าผมเก็บอันนี้โอ้ย มันนี่มากวนใจจริงๆนะตัวเนี้ยหลบหลบต้อง movement โอ้ยเจ้า เฮ้ย นี่ เราควรจะเก็บไอ้เมฆอันนี้ไปนะครับเพราะว่าผมว่ามันมีประโยชน์สุดแล้ว โอ้ ลอยไปบนฟ้าคุณจะเก็บไงอ่าตีอันนี้ออกตีสองอันออกแม่งเลย คือแม่งลอยทั้งไอเทมทั้งคนนะครับ มีกี่อันแล้วเนี่ยห้านะครับ โอ้โอ้ เอาเอาอันนี้แค่นี้ก็แค่นี้นะ ตอนนี้อยู่ในช่วงการ ไล่ล่าหาของนะครับ โอ้ย เฮ้ย โถ เอาเมฆปกติไปเลยดี เอาไว้เดินนะฮะแบบ มันหาง่ายดีอ่ะ ตรงนี้ผมน่าจะหาที่ขี่หมูก่อนมาก่อนมาสวรรค์วะเพราะว่ามันขี่พวกนี้ได้ครับผม ผมลืมนะ ไม่ <laughs> เป็นไร อยู่ยาวๆนะครับ โอเคนะฮะนี่มันต้นส้มนะฮะเราควรเอาเก็บไปด้วยนะครับเก็บส้มไปกิน ข้างหน้าเจอตัวประหลาดที่ไม่ได้อยู่ในเวอร์ชันเก่านะฮะสอง สามตัวนะฮะมันทำอะไรได้วะนะ ไอตัวนี้แม่งเห็นกูแล้วแน่เลย ยังนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาทีละคนต้องแย่งกันบอกเลยเฮ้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 ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยไอพีเมนเก็ตเลย คาวบอทไอโคบอทโอ้เอาเอา อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฟ้าฟ้าโอ้โหเฮ้ยโอ้ อ่ะ เฮ้ย นรกนี่มันอยู่ยากจริงนะเว้ย เอ้ย นี่ไฟไหม้เหรอเนี่ย โอ้ยโอ้ยอ๋ออยู่ข้างในสโลนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราลองใช้ขวานนี้ตัดก็ยังไม่ได้ฮะต้องใช้ขวานแบบ ขวานยังไงอะขวานที่มันกำหนดไว้ให้ฮะ เฮ้ยผมโอ้ยผมว่าผมเจอดันเจียนแล้ววะ มันเจอเร็วจังวะ โหยบอกเลยว่าแบบทีเด็ดนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยว เราไปสร้างบ้านกันแถวนี้แล้วกันโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่มีที่หลบเอ้ยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยว เราหาที่อยู่ก่อนโอ้โหมึงตามไม่เลิกเฮ้ย เฮ้ย เราควรจะไปอยู่ข้างในดีกว่าไหม ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า นะครับ เพราะว่า อยู่ข้างนอกแม่ง เหมือนไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้นะ เรียงของให้ดี มนุษย์ถ้ำก็มาวะ งานมนุษย์ถ้ำก็ต้องมา แล้วอะไรมันพับอยู่ข้างบนวะเนี่ย โอ้โห โลกนี้มันอยู่ยากครับจริงๆบอกเลย ซึ่งของกูยังไม่ครบกูเจอดันเจียนแล้ว ไม่คิดว่าจะเจอเร็วขนาดนี้นะฮะก็เดี๋ยวลองลงดูก็ ว้าว เดี๋ยวลองลงดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ผมก็จำสูตรค้าไม่ค่อยได้นะเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปลองดูอีกรอบหนึ่งว่าสูตรค้ามีอะไรบ้างสูตรค้ามันเยอะครับแบบ ของมันเยอะแยะหมดเลยมันเยอะแยะฮะมันอะไรไม่ไม่รู้เต็มไปหมดเลย อันนี้ไม่รู้นะครับแบบเตาเผาของ ไอ้นี่ได้หรือเปล่านะผมจำไม่ได้ ไม่อ๋อได้วะ แล้วก็กล่องมันนะครับ สองกล่องเลยวะลืม โอเคนะฮะเดี๋ยวเราย้ายโต๊ะค้าเข้ามาข้างในนะครับ แหมบ้านเราอยู่ข้างดันเจี้ยนนี่มันดีจริง แล้วก็ประตูนะฮะอ่าแม็กไม้ไม่พอแป๊บหนึ่ง ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรมันวิ่งมาหาผมวะ ตัวดำโหดเปล่าเนี่ย ไม่ทำร้ายคนเหรอ เราเราควรจะไปยุ่งกับมันไหมครับเนี่ยตัวมันเอ้ยมาดิโอ้นึกว่าโหดโถย แย่ว่ะ ผิดหวังนะเนี่ย โอ้ ใช้ข่าวจำแม่งเลยขึ้นไปตัด เนี่ย ปุ๋ง <laughs> นี่มีประโยชน์ตรงนี้แหละ ตัดช้ากว่าเดิมวันนี้ โอ้ยเอาออกเอาออก ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว โอ้ เราต้องทนตัดจนกว่าจะพังใช่ไหมอ่า สู้ๆนะเว้ย โอ้โอ้ไม่ไหวบอกเลยว่าไม่ไหวเฮ้ยไม่ไหวแล้ว เฮ้ย โอ้ยติด ทำไง เฮ้ยต้องต้องบล็อกบล็อกทาง เฮ้ยเคาน์เตอร์ เออ เราพบอุ้ย เอ้ย ผมพบข้อ ข้ออันตรายของไอ้เมฆนี่ส้นตีนนี่นะฮะ ไม่ควรใช้ตอนระหว่างตัดต้นไม้นะโอ้โห เกือบตาย อุ้ยประตูปุ๊บ อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอะ อย่านะกูหลอนนะ หลอนเลย โอ้ไม่จบไม่สิ้นนะฮะ เราขาดขนแกะอันเดียวด้วยนะครับ ต้องออกไปใช่ไหมว้าว อุ้ย อุ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บ ขนแกะนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดินผ่านแกะมาหลังหลายตัว ตรงนี้โอ้ยตัวส้นตีนนี่ครับตัวอะไรวะโอ้ อย่า Don't hurt me อุ้ย นี่ตอน make me hurt you นี่สัตว์เรียบร้อย drop เลยมาวะ โอ้ย มันก็เอาอย่างเลยเว้ยจุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บโอ้ยจุ๊บปุ๊บนี่ เฮ้ย โอเคนะครับเดี๋ยว เราต้องหาของให้พ่อมันนะฮะก่อนตอนนี้จะลงไงเนี่ย คือมันมันมันยากครับแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงดีนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บของก่อนเนาะ ผมว่าผมทำดาบเพชรดีป่าวะเอ้ยแต่โอ้สติ๊ก ผมว่า พลาดผมไม่ได้เอาไม้มามันเป็นเหล็กเนี่ย ต้องมีตะลุยนั่นแหละเอ้ย ลืมจะทำเตียงนี่หว่า โอเคนะนี่คือสิ่งมหัศจรรย์นะแบบ ใช้ขนแกะสีขาวแล้วก็จะเป็นเตียงสีฟ้านะครับสุดยอดถ้าเป็นปกติก็จะเป็นเตียงสีแดง save ก่อนละกัน ป๊าบโบะตื่นโอเค save point นะครับ เก็บ อืม เดี๋ยวเราออกไปหาของกันสักนิดนึงนะครับ คือยังยังไม่พร้อมลงฮะเอาแค่นี้ นกส้นตีนนี่กันเนี่ย เอ้ย จะหมดแล้วเนี่ยแอปเปิลแอปเปิลขาวเนี่ย ความจริงไม่ต้องกินก็ได้นะ รอมันหายไปแต่ว่า อาหารมัน ขี้เกียจไปเก็บอะครับ คือไม่ต้องเก็บอาหารอย่างเงี้ย หาต้นส้มแล้วก็ตีบลูเบอร์รี่วินเบอร์รี่อะไรเงี้ยเออมันมีหลายเบอร์รี่เหลือเกิน คนสร้างมาเขาคงชอบกินอะไรเบอร์รี่เบอร์รี่นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าฝั่งนี้เฮ้ย เจอมึงอีกแล้ว เราอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยว save ก่อน สองสี่แปด สองสี่ศูนย์นะฮะ โอเคฮะเราเก็บนี่เลย white apple นะฮะใช้เยอะบอกเลย คุ้มค่า เอาไว้คุ้มนะครับมีต้นหนึ่ง โอ้พอขี้เกียจ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา <laughs> ต้นไม้ลอยฟ้าเอ้ยนี่กระต่ายปะเนี่ย โอ้ยมันลากเลยอ่ะอีตีไปนี่เฮ้ย <laughs> เสียงมึงไม่ใช่กระต่ายนะบอกเลย โอเคนะฮะเราหันมากินส้มแทนขนมปังกันนะครับ ตอนนี้ที่ผมเดินหาอยู่เนี่ยก็คือแบบแหล่งแร่มันจะมีแร่ครับ อันนี้อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะฮะเป็นดอกพิษนะฮะ คือยังไม่แข็งพอก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่านะเดินข้ามๆไป นะครับตรงนี้ผมว่ามันตกแล้วว่ะ แร่ไม่มีเลยนะฮะแบบแร่ที่ขุดง่ายๆแบบไม่ต้องปีนไปไหนนะครับเรา เรายังหากันไม่เจอนะฮะ อืม เดี๋ยว นั่นนกอะไรเนี่ย นกยักษ์เหรอ นกยักษ์เหรอนกยักษ์ ฆ่าดิครับ คือไอ้ขนไอ้ขนเนี่ยมันเอาไปทำลูกธนูได้อะลูกดอกไม่ใช่ลูกธนูเออ แล้วก็ เราต้องหาขวานดีๆมาตัดไอ้ไม้ที่เป็นสีทองก่อนนะครับถึงจะได้ ไอ้ ที่ <laughs> เป่าลูกดอกนะภาษาไทยแม่งเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรา จัด แอปเปิลสักนิดหนึ่งนะฮะ เฮ้ย เหมือนผมเห็นสลามนะฮะ สลามนี่ก็กินได้นะ มันกินได้นะ จะดูถูกมันนะฮะ มันมีประโยชน์นะครับในในสวรรค์เนี่ย เอ้ย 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 หมดยัง เอ้ย เฮ้ย มันกินได้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ มันเอาไปทำไอ้นี่ ทำเป็นดินคนละสีนะครับ ไว้เพาะปลูก เออ น่าจะเพาะปลูกนะ ผมจำไม่ได้ อ่ะ ดูเลย ดินสีม่วงอะไรเงี้ย อ้าว ไม่คิดเติร์ด ไหนวะ ผมว่าผมจำไม่ผิดนะ เออ นี่ไง แต่มันคงเปลี่ยนอะไรสักอย่างแล้ว มันก็เลยใส่มั่วๆไม่ได้นะครับ คงมีเงื่อนไข เราควรจะกลับไป เอ้ย ผมเห็นแหล่งแร่แล้วฮะ แถวนั้นต้องเป็นแหล่งแร่ที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ เราจะมอง โอ้ บักแสงแล้วนะครับ ท็อตเดลมา เออมา อุ้ย ไม่จะเสี่ยงดีป่าวะ เฮ้ย เจอแล้ว คือแร่เนี้ย ไอ้แร่สีเหลืองเนี่ย มันก็ drop ได้จากสลามตะกี้แหละ แต่ที่ผมที่ผมต้องการเนี่ยก็คือแร่สีม่วงครับ เออ ฟังดูแม่งเกย์ไปเลยนะ ต้องการแร่สีม่วง เดี๋ยวจัดกัน อ่า งอ เออ เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งมายิงกูตอนนี้นะ เฮ้ย อย่าเป่า อย่า อย่าไม่แต่จะคิดเด็ดขาด มึงหยุดความคิดนั้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้ตัวเป่าอ่ะ กูขึ้นทางนี้ได้ปลอดภัยไปก่อน นี่ เฮ้ย เอ้ย พื้นดิน พื้นดินอยู่ไหน เอ้ย โอเคนะครับ เดี๋ยว หาแหล่งแร่ใหม่ก่อนที่ไม่ไม่ไม่แบบไม่ตกอะ เขาไม่ได้คุยเป็นเหมืองเองก็ได้นะ เออ สแกนก่อน อะไรมีอะไรม่วงๆไหม ไม่มีนะ มีแต่เมฆนะฮะ มีแล้วก็มีทรายส้นตีนนะ เราเก็บไปเล่นดีกว่า นะครับ ถ้าทางจะเอ้ย โอ้โห ทรายส้นตีนพากูมาเจอแร่นะ สุดยอด โอเค โอ้โห เด็ด แค่นี้ก็เพียงพอ มันชื่อว่าอะไรวะ ควิกโซ มันไม่ใช่ทรายใช่ไหม กูเรียกผิด อันนี้อะไรเนี่ย อันใหม่ โอ้ ไอสโตน นะฮะ เป็นก้อนน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งที่แข็งเป็นหินนะฮะ เรียกเป็นภาษาไทย ตะกี้ผมอยู่ไหนนะ สองสี่ สองสี่แปด สองสี่ศูนย์ป่ะ ในที่สุดนะฮะ เราก็มาถึงจุดที่มีบ้านของเรานะครับ เออ เฮ้ย โอเคนะ เราปลูกแม่งตรงนี้เลย เอาทรายมานั่งเล่นตรงนี้ไป ถ้าต่างอาหารสานะดูเลยนะครับ ควิกโซย อุ้ย <laughs> เออช่างแม่งเดี๋ยวเรา ทำขวานก่อน ขวานเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะสุดยอดเลยจริงๆ แม่ง เอาไว้ตัดไอ้เนี่ย ตัดไม้ที่ผมบอกครับไม้สีทองอะ แน่ขวานม่วงนะฮะ โอเคนะเราไปหาต้นทองกันเลย ไม่ไกลไม่ไกลครับผมเดินผ่านมาหลายต้นนะมันมันไม่ได้หายากอะไอ้แร่อย่างเงี้ย จะเรียกว่าแร่เรียกว่าอะไรดีวะนี่แกะอะไรเนี่ยแกะชมพูอะ เฮ้ยเฮ้ย หันษาเหลือเกินสวรรค์กู มียันแกะชมพู อ่าเอ้ามันไม่ได้วะอ๋อผิดอัน นี่เราได้ก้อนกลมๆทองทองมานะฮะถ้าใครสังเกตเห็นนะครับ เดี๋ยวเอ้ยจะมายุ่งนี่วะ โอเคนะฮะ ถามว่าหาถามว่าใช้เยอะไหมก็ ก็เยอะนะแบบใช้ทั้งทำลูกดอกแล้วก็ที่เป่าลูกดอกอ่าภาษาไทยนะฮะ ขัด <laughs> ภาษาไทยกับฟาเรนไฮต์นะวันนี้จิตแจ่มใสนะครับ เดี๋ยว อ่าเจอแล้ว แนะนำให้ตัดให้หมดนะครับเพราะว่าแม่งรกอะ ต้นแม่งก็ใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กๆ หมดจังวะ อ๋อข้างบนตัวอันนึงปะ เห็นแวบๆมีอันนึงปึ๊บ ฝั่งนี้หมดยัง หมดแล้วนะฮะเราไป ลงกันเลย โอเคนะฮะโอ้ยอะไรอีกเนี่ย เสียงอะไรเสียงอะไร โอเคนะเราได้ต้นของมันมาแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับ แล้วก็บลูเบอร์รี่เก็บก่อน ให้ปลูกหน้าบ้านดีไหมเนี่ยมันเอาไปปลูกได้ครับไอ้พวกเนี้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย เกือบจบคลิปแล้วไหมละมึง โอ้ เช็คแดดเลยนะ ครึ่งหัวใจ โอ้ เกือบจบคลิปกันเลยทีเดียว จบซีรีส์เลยอะ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราจัดการกับ ขยะก่อนแล้วก็ทำไอ้นี่มา ที่ยิงนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะคราฟอย่างนี้นะเอาไม้ไว้ข้างบนอ่าเราได้ Golden Dart Shooter มาแล้วนะครับแล้วก็ลูก ลูกธนูของมันนะฮะ การคราฟน่าจะใช้ลักษณะแบบนี้หรือเปล่าวะ มันต้องใช้ตรงท้องนั่นแหละอ่านี่เอาหมดเลย ใช้เยอะใช้เยอะ เออ สักประมาณนี้พอนะ โอเคนะฮะส่วนการยิงเนี่ยจะรัวกว่าธนูมาก อ่า เช่น นี่ฮะ มันดีตรงเนี้ย เออเนี่ย mod นี้มันมันสร้างสรรค์นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ ขอผู้ที่รับชมนะครับ ไว้ part หน้าเราอาจจะลงอันนี้ก็ได้นะฮะ นี่เราไปเดินเดินดูก่อน อ่า การเข้าไปก็คือการคลิกขวานะนี่ โอ้ยังยังยังไม่พร้อมนะครับ บอกเลยว่ายังไม่พร้อม โอเคนะฮะสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กลับไปกับ dungeon นะฮะ part หน้าลงก็ได้นะ อย่าลืมติดตามชมมันนะครับ ซีรีส์ใหม่ Aether นะฮะ